รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ18ปีขึ้นไปผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ yeah. Let's go <S you can catch เ o ียว all I need is my lord cool g u and my biker key yeah you can ride with me ดูหนุ่มสวยๆผ่านในจอทีวีคุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วงเพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนพาไม่ว่าจะใกลหรือจะไกลความรู้ความรักที่เขามีที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์ ฮัลโหลสวัสดีครับน้องโบนัสเหรอเออน้องโบนัสเดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปหาที่เงียบๆคุยอ่ะหนูแฟนพี่ได้ยินเลยดิอะไรนะจะพาพี่ไปแต่งไปแต่งเดี๋ยวพี่รีบไปแต่งเลยต้องรูดดีกว่าลุ่นใหม่ มาด้วัสดีครับโตเฮงเฮงหรือเอกลาชเรืองรองดาราตลกไซเลนต์อารมณ์ดีที่ลงรายเนื้อการแต่งรถครับอ้าวหาอะไรคะแล้วบอกว่าพามาแต่งไงก็นี่หาพามาแต่งแล้วเลยชุดเจ้าบ่าวพี่อะเฮ้ยนี่พี่เขาจะามาแต่งงานเหรอใช่มาแต่งงานขบวนรับเลยไม่ใช่วันนี้พามาแต่งรถพี่ไม่ใช่แต่งงานตอนที่หนูโทรไปเออพี่จะมาแต่งรถใช่ไหมที่โทรไปบนรันบอกว่าจะพามาแต่งจะพาพี่มาแต่งพี่ก็เลย นึกว่าแต่งลานเี่ลากับเมียไปแล้วเนี่ยเอ้าพี oh. ่พามาแต่งรถรอแต่งรถโอ้โหตายละตายละอะไรพี่อะไรพี่โทรหาเมียก่อนรีบมากเลยอะฮัลโหลฮัลโหลตัวเองตัวเองจะพึ่งแรกไหจะพึ่งแรกะหมเดี๋ยวพึ่งแรกไหมโอ้ยมันไหมมีผู้หญิงรับอะมันมันบอกว่าการลูนาเติมเงินด้วยค่ะไม่เป็นไรจะหาใหม่จะหาใหม่ได้ถ้าตายเราหลอนพี่ตาย นี่ตกลงพาพี่มาทำอะไรล่ะมาแต่งรถเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องรถก่อนเรื่องรถใช่ไหมใช่แล้วเพราะว่าที่เขาบอกพี่เนี่ยเป็นคนรักรถถูกต้องครับรักรถมากเลยรักเท่าเมียไหมคะใช่ารักรถมากกว่าเมียอีกตอนนี้เดี๋ยวจะมาถามเรื่องสไตล์การแต่งรถบ้างเลขาว่ารถที่นี่ก็แตกมาพอสมควรครับ รถสไไตหนเอ่ยแนวดิบๆแนวโหดๆนะครับชอบไหมชอบแบบอย่างไรชอบแบบว่าอยากเปลือยภายในออกไปหมดเลยอ่ะเหลือเบาะคู่หน้าคู่เดียวหรือว่าบอกท่าคนขับอ๋อเป็นทางเดียวใช่ใช่แบบนี่เป็นโรบาร์มีเอสบาร์มีเอสบาร์เ๋ออยากจะจ่ายที่อยากขับรถเด็กยางไดยคงคะยางครับยางเลยครับเป็นสายที่อยากทำอยากแต่งแบบนั้นใช่ฮะเดี๋ยวมาดูรถที่ก่อนดีกว่าอ่าเดี๋ยวขอไปสำรวจนิดนึงไปเลยครับนี่ใช่เลยครับเรา ครับผมอันนี้คือไฟลมดำด้วยหรอครับ,รบผมนี่ครับนี่ไฟโปรเจคเตอรอ์เปลี่ยน<ช>เปลี่ยนลงไฟด้วยใช่ไหมเออม,ม,มันมนัมบบนมันมาแบบนี้เลยครับอนะ๋อมาแบบนี้เลยมาแบบนี้เลยครับนะอยากขอเข้าไปดูข้างในนิดนึงได้ครับเนี่ยการยกเวยการยกการสั่งการยกเลยไอทำไมถึงใช้การยกหรือเปล่าเพราะว่าเรามันไม่ถนัดไงแขนเราสั้นอ่าเปลี่ยนจริงไม่ได้อยากแต่เล่นต้องมาจริงใช่ใช่เนี่นี่ไงเบา ขึ้นมาใช่เออสะดวกเลยนะมันมันก็แบบว่าได้พอดีเลยเนี่ยเนี่ยเนี่อ่ะเฮ้เฮ้เบรกเล่งเบรกเล่งนะสบายการยกเนี่ยเข้าใจไหมมันดูเป็นรถที่ทำมาเพื่อพี่เลยอ่ะใช่ถ้าไม่ทำเพื่อพี่พี่ก็ขับไม่ได้เออมันเจ๋งกว่าคันเอ๋ยเนี่ยเป็นรถไม่ธรรมดานี่เป้นเปิ้ลใช่งเลยตึ้งรู้ไหมมีหัวก็หัวเกียร์ก็เปลี่ยนอ่าอ่าให้มันยาวขึ้นหรือว่าอะไรพี่ มันก็ซ้นลงกว่าเดิมเปลี่ยนเพวกเปล,เลี่ยนทำไมพวอความเท่อ๋อคือชื่นชอบใช่เป็นสไตล์ครับผมในนี้ข้างหลังนี่กะจะติดโลบาร์ไหมอ่ะกะว่านี่จะติดเอ็กบาร์เลยไหมในอนาคตกะว,ว่าแน่นอนครับตเอ็กบาร์แน่นอนแล้วได้ที่ปุ่มแล้วครับพี่อัพปุ่มปุ่มเลยซัดไม่ใช่โอ้หนูก็เทคอติดไอซัดด้วยเหรอปุ่มแตะครับปุ่มแตะอ๋อ่อันนี้ไม่มีแตะใช่ตรงนี้เอาออกไปอันนี้ก็คือเป็นเป็นปรับเบรกได้ครับไฟเบรกมันจะ ปรับให้ทําไมอ่ะปรับให้มันเป็นดีเลย์คือมันจะกระพริบเป็นจังหวะได้เราเราจะขาใช่ทั้งหลามแล้วหรอใช่ครับเพื่อให้คนอื่นเห็นใช่ไหมตัวเองไม่เห็นใช่ครับอ่าเนี่ยแบบเร็วสุดปุ๊บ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 ปุ๊่ปุ๊บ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 ปุรบปุ๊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 บปุ สไตล์ชอบได้เลยคิดเอาไว้ไหมคะว่าอยากจะได้สไตล์แบบไหนบ้างเบาะเบอะเบอะแต่งเลยอ๋อต้องเป็นบักเก็ตซีสเลยหรอใช่ใช่อ่ามีปีกข้างๆแล้วอะไรมีหุ้มหุ้มอะไรอะไรเงี้ยพี่จะวบอกเป็นเฟอร์บี้ป่ะไม่มีอะไรหุ้มหุ้มเยอะมากหรือว่าจะใครเฟอร์บี้เลยนะแล้วโบนั่สนใจเอาเฟอร์บี้ตัวนี้ไปเลี้ยงไหมเออก็น่าสนนะเดี๋ยวรอดูอยากเห็นภาพโอเคเฮียมันดูไม่ค่อยออกโอเคเห็นภาพจริงแล้วเข้าไปดูในร้านกด้เลยไปครับผมไปไป ลองแลอง้วโอ้โหข้อบอกมากเลยอันนี้คืออยากได้แบบนี้ใช่เลยนะมันกระชับเลยนะกระชับเลยอ่ะมันมันไม่เป็นคือก็ก็ที้แบบไหนเนี่ยมันจะเป็นลาดลงไปแบบนี้ไม่แล้วพอแล้แบบแบบพอเราเลี้ยวตอนอะไมันก็จะกระชับแลมันนี้นี่นั่นใช่มล็อกตัวใช่ใแล้วอย่างมันเท่ไงเบาะเดิมมันไม่เท่อ่ะอยากได้อยากได้เป็นแบบไททเนี้ไหมหรือว่าเป็นแบบธรรมดาไปลุ้งแบบ อย่างเงี้ยแลบอกว่าเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เขาฮิตกันมากเลยทรงอะไรแล้วทรงเหมือนเหมือนเจเอทเลสซิ่งใช่ไหมที่มันเป็นโค้งลงแต่โค้งลงต้องขรุขระก็ได้นะมั้ยแต่ของพี่ถ้าเกิดพี่เอาไปทำแล้วพี่เหมือนขึ้นให้คนกองน้ำลู่ครับอะไรคะเกจอ๋อัวนวัตนาตัววัตใช่ มดิฟฟี่ไหมดิฟฟี่ไหมเขาอะไรที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ใช่ดิฟฟี่โอ้โหเอะไรบ้างเอ๊วัดน้ำมันวัดออยอะไรพวกนี้อ่าใช่แต่ t u r โบไม่ต้องพวกบูทไม่ต้องเพราะว่ารถพีไม่มีท u r b o ใช่แล้ไม่ไม่ไม่มี t u r โบก็ปิดนะปิดเค้กเกะแน่น็อตน็อตมีแล้วน็อตมีแล้วอ่ะฝาฝาน้ำมันเครื่องฝาน้ำมันเครื่องไม่ได้เลยฝาน้ำมันเครื่องเนี่ยคือไม่ได้ติดฝา ไม่พี่มีอยู่แล้วแต่ว่าคือมันมันเป็นฝาแต่งไงฝาแต่งให้ดูสวยงามอะไรก็อร่อยชอบแบบไหนชอบแบบ J S สิ J S J S สีม่วงตอนนี้หนุ่มเหมือนหนุ่มเหมือนอะไรรู้ป,ปะ่ะคุณผู้ชอหนุมเหมือนแบบพาลูกมาซื้อของอะครับแม่ <c oughs> เอามันไหนลูกอันม่วงครับอันม่วงนะครับอันม่วงครับสีม่วองอ,อันนี้นะ J S นะขา J S สีม่วงค,ครับ อ๋อไม่ใช่กล้องเหรอไม่ใช่ไม่่ใชกล้องกล้ใใองสองเพียงใดอ๋อนี่อของทั้งหมดเลยว่าจะเป็นหูราดปลายท่อแล้วก็กล้องเห็ดแล้วก็พอถอดได้แล้วมีเกจด,ด้วยมีเกจวัดด้วยเนี่ยของทั้งหมดเนี่ยสมมติว่าถ้าถ้าถ้าผมเนี่ยเอาไปใส่รถทั้งหมดเลยมันจะเกิดผลประโยชน์กับรถผมไหมหรือว่ามันช่วยทำอะไรได้บ้างอ่าตัวอากาศเนี่ยครับมันก็จะช่วยเรื่องทำให้อากาศเข้าห้องเครื่องเนี่ยไปเผาไหม้ได้เยอะมากขึ้นอ๋อแล้วก็ข้อดีของมันก็คือ ฟิลเตอร์ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้อ๋อคือไม่ต้องไม่ต้องซื้อใหม่ใช่ถ้าสมมติมันดำแล้วมันสกปรกแล้วแล้วก็เปลี่ยนฟองข้างในใชอ๋อเราเราเอออะไรเขาเขาเขาเรียกอะไรแล้วฟิลเตอร์ฟิลเตอร์สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราหาซื้อไม่ได้เราใช้ฟองน้ำล้างจานดัดเข้าไปได้ไหมอ๋อไม่เหมือนกันครับนั่นนี้คือเขาจะเป็นค่าค่าของอ๋อมีการขั้นตอนการดัด อครับผมคือถ้าพี่จะใช้อย่างนั้นพี่ก็ไม่ต้องซื้อหรอกอันเนี้ยจะเอาไอ้ฟองน้ำล้างๆาพี่ไปดักเขาไปเลยพังหรือว่าจะได้ซื้อรถชั้นใหม่ครับผมแล้วแล้วอย่างข้ออย่างข้อเสียเนี่ยครับต้องต้องต้องดูก่อนนิดนึงว่ารถเนี่ยเป็นเป็นเครื่องกี่ซีแล้วก็เป็นกี์อะไรเพราะไม่ใช่ว่าจะใส่ได้กับรุอ๋อเหรอคะดูที่ขนาด ของรถที่นี่กิลลี่สี่พันห้าพันห้าร้อยสี่สิบครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้อยู่ใอโต้อย่างนี้มันค่อนข้างที่จะโล่งเกินไปโล่งเกินไปแนะนำว่าให้เป็นใช้เป็นไส้บิดไส้บิดไป็นได้ไหมไส้บิดโอ้ยเนี่ยไส้ไส้ไส้บิดย่างนั้นเป็นยังไงคะรับไส้คือเกียร์ภายในตรงนี้แต่มันจะไม่ใช่ไส้ตรงแบบนี้ พอมันเกิดแบบนี้มันจะค่อนข้างที่จะโล่งเกินไปมาลาอันนี้มันเหมาะกับอะไรครับอันนี้มันเหมาะกับรถเกียร์ธรรมดาเกียร์มันนุ่นใช่ไหมฮะเกียร์กระพุ้งใส่อัดใส่อัดใส่อัดตรงเดียวเลยปล่อยปล่อยปล่อยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมันต้องใช้ลมกลับไปช่วยใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งปุ๊บเครื่องจะอืดเลยปั๊บผมแต่ว่าลาวที่แบงค์ดีใช่ไหมครับดีครับผมโอเคแล้วอย่างแล้วอย่างคอรอมอะไรนี่ล่ะคะ อันนี้ต้องพี่ต้องถือเวลาดูว่าเหมาะกับพี่ใช่ใกล้เคียงกันอย่างขอบุอะไรก็ต้องดูอีกครับว่าถ้าเกิดผมตกรณีรถที่มีแอร์แบ็กมาตัดโม่มาเนี่ยมัจะใส่ไม่ได้รถพี่มีแมมแอร์แบ็กรถพี่แอร์แบ็กไม่มีครับอ๋อถ้าอย่างนี้ก็ใส่ได้เลยอ่ะใช่ครับแล้วมันจะมีส่วนช่วยให้ดีขึ้นไหมหรือว่ายังไงตัวช่วยให้ดีขึ้นไหมครับตัวมันมันถ้าเกิดสามารถทารกันขับเนี่ยต้องต้องดูที่คนขับด้วยครับว่า เป็นลักษณะรูปร่างอะไรเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเกิดตัวนี้คือออกสูงออกมามากเนี่ยมันอาจจะทำให้การไอ่การควบออะไรย่างงเีคุมใกล้เกินอ่าใกล้เกินติดและอกเกินมันก็จะเลี้ยวลำบากใช่ไหมครับแต่เห็นเห็นที่ว่าพวกน้องๆเขาใส่กันมันก็จะสะดวกสบายตอนที่เราลงใช่แล้วป้องกันการขโมยได้ด้วยใช่ค่ะใชคือพี่เราอาจจะเวลาไปเที่ยวห้างก็จะยิ้วไปเลยอย่างเงี้ยอ่าฮะยิ้วไปเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้นี่ คนพวกมีฉากคีบเยอะขโมยขโมยรถเยอะเลยแล้วก็ป้องกันไม่ได้คือถ้ารถหายไม่เป็นไรเอาพวงมาลัยไว้ก่อนรถก็ปล่อยทั้ขโมยไปแต่เฮ้ยพวงมาลัยยังอยู่อย่าง้นใช่ไหมเชื่อว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าคนจะมาขโมยรถพี่พอเปิดประตูปั๊บเห็นเวกับคันเร่งปุ๊บงงตกใจเปลี่ยนคันเลยกูจะขับยังไงวะจะเกิดอต้องเข่าร่วมหัวได้นะมาแล้วอย่างตัววัดนี่นะคะครับอย่างวัดนี่ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะมีบอกบอกสำหรับรถที่ ตอนนี้คือรถอีโอคาครับออกมาทีตลาดค่อนข้างเยอะแล้วคือรถอีโอคาเนี่ยจะไม่มีเกณฑ์ความร้อนบอกมาออ๋แล้วก็จะไม่มีตัวที่วัดความร้อนใช่ใช่วันนัผมก็ไม่มีนะเกณฑ์วัดความร้อนไม่รู้นะจะมีแค่ไฟเตือนขึ้นมาว่าตอนนี้น้ำมีแล้วก็เดือดก็คือเตือนปุ๊บก็คือพังเลยไงพอาะแค่ปุ๊บเตือนปุ๊บพังพอดีก็จะช่วยได้ใช่ครับมันสามารถบอกตะเกลมันก็จะมีบอกตั้งแต่ว่า ตัง้งแต่60องศายัง120องศาแล้วก็สามารถตั้งเตือนได้ว่าการณีน้ำมถึงจุดเดือดแล้วเนี่ยมันก็จะมีการร้องเตือนครับผมตั้งได้ปรับได้แล้วตัวนี้นะคะตัวสุดท้ายอ,อันนี้ก็เป็นหัวหัวระดอลูมิเนียมครับก็คือข้อดีของมันก็คือวัสดุปมาจากอลูมิเนียออนมยไม่ถึงสนิม<อ>แข็งแรง แล้วแต่ว่าเขาก็ติดเพื่อความสวยงามแล้วเสื่อเด็กก็ไม่ค่อยได้ใช้หรือพี่อยากใช้เทตัวมาติดแล้วเท่มากกว่าใช่แล้วแบบอยากใช้ประโยชน์ไหมขับใช้เอาไว้ลากจริงอะไรอีกไหมอ๋ออย่างยางพอล้พี่ยังไม่พังใช่ไปไปอยากให้มันพังเลยลำบากพี่แล้วเพื่อความสวยงามเอาละแล้วอย่างรถที่ตอนนี้มีอะไรจะแนะนำให้ติดเพิ่มเติมไหมคะาให้แนะนำว่าเป็นพวกเกียร์วัดนะฮะเกียร์วัดแล้วก็อาจจะเป็นพวกไฟ ไบหน้าไนาให้เปลี่ยนเป็นไงเปลี่ยนเป็นอ่าเป็นใบหน้าอ๋อขับแน่ครับผมใช่สวยงามขับสวยครับผมสว่างพี่แดงคะแล้วอย่างบางคนเนี่ยโบรา้เห็นกับแต่งรถใส่ดุนใส่นี่อะไรเขาใสมันมีแบบที่แต่งแล้วแต่งไปผิดมันทําให้รถเสียรถพังอะไรมีมีได้ไหมคะเออก็มีครับผมก็คืออย่างอย่างยกตัวอย่างข้อยเสียเลยครับอย่างที่บอกว่ามันต้องใช้ขนาดที่เหมาะสมกับสีรถ S <S <S แล้วก็เกียร์รถถ้าเกิดแบบว่ากรณีที่เราเปลี่ยนไปนี่มันไม่แมทนะับว่าเราไม่สมรรถนะเนี่ยไม่ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมกลับแยกแยกขึ้นมาอาจจะไม่รถเรสียหายได้เนาะอ่าแล้วอย่างนี้มีคําแนะนําอะไรเกี่ยวกับคนที่อยากจะแต่งรถบ้างก็สำหรับคนที่อยากจะแต่งรถนะครับก็คืออยากให้ศึกษาข้อมูลก่อจนิงว่าอยากจะที่ประสงค์อยากจะแต่งเนี่ยอยากได้เรื่องสมรรถนะหรือว่าเรื่องความสวยงามเราต้องแยกออกจากกันแล้วก็ เรื่องเรื่องชิ้นงานถ้าอุปกรณ์ตัวนี้มันใช้แล้วทรัให้เราปลอดไภัยไหมหรืออะไรเพราะเราจะรู้ว่าเราใส่ไปเนี่ยเราสาามรรถนะลดลดลงหรือว่าทําให้การขับขี่มีใส่ทับอะไรเสียไปก็ไม่ต่วนใช่แล้วก็ต้องดูความปลอดภัยด้วยนะพี่ใช่ความปลอดภัยสมรรถนะต้องแยกออกจากกันใช่ไหมครัความสวยงามแล้วที่สําคัญจะซ<อ>ื้อของแต่งนี่สำคัญมากเลยครับอะไรฮะัตังครับใช่ไหมครับครับผมเตรียมมานะ ให้เหมาะสมแล้วก็ให้เหมาะกับรถของเราด้วยใช่ครับเขาทุกอย่างนี่ราคามื่นมื่นเป็นหมื่นแบบสองสามมื่นขึ้นก็มีมีมันก็มีตั้งแต่ขั้นแบบเกรดน้อยไปถึงเกรดสูงใช่ไหมแต่ส่วนมากรถใหญ่เนี่ยจะเป็นหลักร้อยจะไม่ค่อยมีจะเป็นหลักพันขึ้นซึ่งจะเป็นส่วนใหญ่คือแต่งรถเนี่ยใช้ใช้ครัวค่อนข้างเยอะเยอะมันไม่จบจะที่เราอยากใส่เนี่ยใส่นี่นะไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์หนึ่งเขาพาพันที่เท่ทั้งคันเลยจริงเหรอเคยแต่งมาแล้ว คือน้องๆมันต้องชายมีอยู่ปั๊มอย่างปั๊มเบรกเมมโบอมอเตอร์ไซค์ขาย300รอ้อยแต่เมมโบอชุดของแท้รถใหญ่เท่าไหร่ราาครับปรเจ็ดหมื่นครับเจ็ดหมื่นครับโอ้มันต่างกันเยอะเหมือนกันนะต่างกัน,กนกเยอะครับมาแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แดงนะคะที่มาให้คำแนะนำค่ะขอบคุณครับขอบคุณมากครับถ้ามีคำถามอะไรนี่เลยมาปรึกษาพี่แดงครัมาเอาไปเชียร์ต่อขาดได้เลยแล้วขอทุกอย่างใส่เลย ไมไม่เดี๋ยววันนี้เราใช้ไม่ได้ไงเดี <Fuji> <regen cannot. S 1> ๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนเดี๋ยวเราไปเลือกใหม่เราอันนี้ใช้ได้ใส่เลยไหมอันนี้ใช้ได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราติดตั้งเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเลือกของกันใหม่ได้ครับไม่ได้พี่ต๋องเราไปถามราคาอุปกรณ์ของที่หมดแล้วนะที่มีอะไรนะตัวจูงมีกองอากาศมีตัวเกนที่เราจะติดอย่างนี้มีท่องท่อเนี่ยราคาทั้งหมดเท่านี้พี่เฮ้ยเป็นล้มเลยเหรอเนี่ยไม่ได้พบตัาหมอพี่ อยังงไเออเดี๋ยวยังไงมันก็ไม่ได้แพงมากนะปลุกน <u> ัทปลุกเดี๋ยวพี่ขอไปปรึกษาเมียพี่ก่อนได้ไหมเออพี่ว่าร้านนี้เดี๋ยวค่อยมาวันหลังก็พี่ว่าตอนที่เรากลับดีกว่าไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนวันนี้ไม่ได้เลยมันเป็นภารกิจแต่งรถโอ้โหกลับเ้ปจะกลับเลยจริงเหรอแล้วก็ไม่ได้แต่งรถเลยนะภารกิจของไม่โตวันนี้คือการแต่งรถนะเฮ้ยเดีูดูดู รถอะไรอะ่ะไม่รู้ว่ามีอะไรบนท้องถนนที่ทำให้โตหฮงๆกับโบนัสสนใจเป็นพิเศษเดี๋ยวตามพวกเขาไปเลยดีกว่าครับอู้นะแต่ประลารลาดโอ้อยากลงไหมพี่อยากรู้สิตามไปดูปะเออมันแตกแล้วไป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 โอ้โอ แลสิ่งที่โตเฮงๆกับโบนัสกำลังไล่ตามมันคือรถรูปรุร่างประหลาดคล้ายกับรถแบทแมนนั่นเองครับ สวัสดีค่ะสวสัสดีครับเรียอ่อคุยิดหน่อยนี่แอบขับตามมาไกลมากเลยค่ะตีใหญ่มนูนพับทาาพ่อค้าขายหมูเจ้าของรถแบดแมนเมืองไทยพ่อเขาแบบชื่นชอบ<ท>เห็นปุ๊บนี่แบบเรียกขับตามมาเลยใช่ครับเรียนะถามนิดนึงว่าคิดยังไงถึงถึงถึง,ถงทำให้มันกลายมาเป็นแบบนี้ ไม่มีตังค์ซื้อหมูครัตอนนั้นนะฮะคือว่าแย่มากฮะรถก็พังหมดเลยฮะทั้งสองคันก็คือไม่มีเงิจะใช้รถจะใช้มนพูอ่ามันพูแล้วก็ตังค์ซื้อหมูก็ไม่พอจังหวะพอดีคือพี่คือพี่ปกติพี่ทำอาชีพอะไรขายหมูไงครับเป็นขายเขียงหมูอย่างเงี้ยนะครับเอแล้วยังไงต่อตอนนั้นเศรษฐกิจมันแย่แย่หน่อยอ่าก็เลยตัดคันนี้เอาเหองไปขายเพื่อเอาเงินขายได้มาสี่ห้าพันก็ตัวเองก็มีสามสี่พันนะครับคือเอาเอาเฉือน ตัวถังออกเพื่อเอาเหล็กนี่ไปขายะะเอาเงินด้นไปซื้อหมูครับผมเพราะว่าตัวเองเงินไม่พอซื้อหมูก็ไม่ใช้กิเพราะว่าผมเป็นคนที่ล้มเหลวนะฮะการล้มเหลวมานะฮะค่อยต่อมาเรื่อยๆยฮะ,ะจนถึงวันนี้แหละครับผมจนถึงวันนี้นะฮะคือรถช่วยชีวิตไว้ครับทันนช่วยชีวิตไว้ถ้าไม่ได้ครันนี้ผมก็คือไม่มีทางไปแล้วครับผมเป็นแบกแมนในรถแบกแมนครับ ให้พี่โตได้ทำนะคะก็คือได้ลองนั่งรถคันนี้สนใจไหมสนใจไหมคะอยากอยากเลยแหละเดีล่นเบกให้ครับเล่นอกแล้วให้เราขับเลยว่างั้นให้ขับให้ลองเลยครับเอางี้ต้องต้องลองต้องลองก็ต้องลองดูลองลองดูอ่ะพี่เออช่วยดิครับ โอ้โหเนี่พี่โตจะไม่เบาจังหรอเบาแต่มือสั่นเลยนะถได้ใก้กล้ตัวนี้ไหมไม่ได้แล้วครับไม่ถึงไม่ถึงแล้วครับไม่ถึงแล้วครับหรือว่าพี่ใช้มือเราไปกดดีไหมแล้วพี่ว่าใช้ยืนดีกวเปล่าไหมอาล่ะเดี๋ยวเปลี่ยนละกันเพราะว่าพี่โตขับไม่ถนัดอยากให้พี่ตีพี่ตีใหญ่เป็นคนขับแล้วเดี๋ยวให้พี่โตนั่งโอเคอ่าแล้วหนูไปอยู่ไหนอะเออนั่งเลยพี่ลองนั่งดูด้านข้างเลยโอเคโอเคโอเคอ่ะ อ่ะหมอดอกหมอบล็พี่ไปเลยตัวผมขอเป็นรถเหยียบมึดไปเลยละโอ้โหมอหลังขึ้นขนโลจอระบักครับผมอันนี้จะระบักกว่าคนมุ้ยอีพี่ว่าสถานที่นี้มันไม่เหมาะกับพี่ทำไมนะมันทำไมอ่ะพี่มันไม่สะดวกสบายอ่ะไอ้ดีที่สุดแล้วเพราะพี่ชอบเป็นแบบลานกว้างๆพี่เลยเป็นอะไรนะรถขจัะขจักพี่ว่าไหนนหนที่ทำอย่างนี้ใหม่เนี่ยพวกมันจะยากหรอ สนุกมากเลยครับสนุกมากใช่ไหม,มกับการแต่งรถวันนี้มีความรู้สึกอะไรอยากจะบอกกับคุณผู้ชมมากคะอยากจะบอกว่าถ้าใจเรารักเราก็ทำเลยครับทำอะไรก็ได้ที่ไม่คนอื่นเขาเดือดร้อนอทำอะไรก็ได้ที่แม่ตัวเราเดือดร้อนแต่เช่นผมนะครับก็คือสมมติว่าสักของมันแพงไปแล้วก็เก็บตงอีกสกเล็กน้อยอจะได้ของชิ้นนั้นมา<อ>ด้วยน้ำพายกำแรงของตัวเรามีความสุขเลยครับแต่งรถด้วยตัวเองอะไรการแต่งรถก็มีหลายแบบ ไลฟ์สไตล์ให้เลือกแต่งกันเนาะก็เลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมแล้วก็ดประโยชน์กับรถคุณนะคะคแต่ที่สําคัญค่ะก็อย่างที่พีโตบอกคือแต่งแล้วต้องเกิดความสุขแล้ก็สบ<ช>ายอ,อกสบายใจขับไปให้เราแต่งเองมีความสุขความสุขแล้วก็สนุกกับการที่เราแต่งรถไปด้วย ใช่ครับ,รบต้องขอขอบคุณพี่โตมากมากนะคะที่วันนี้มากับรายการแล้วขอบคุณค่ะครับค,รบ,บคุณและก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะคะที่เราไปเลือกอุปรกรณ์ไปดูอุปรกรณ์แต่งรถกันนะคะ VB a ี t o p a r พค่ะครับผมอาล้ค่ะสำหรับคราวหน้านะคะรายการคอคนลคักรคจะมีภารกิจมันๆอะไรก็ติดตามกัน,กนด้วยห้ามพลาดค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับายค่ะไปแล้วนะค่ะสวัสดีค่ะขับรถดีๆนะพี่โต